เผยที่มาชื่อกองทัพพีคคือพระเอกดังคนนี้เป็นคนตั้งให้ ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับกองทัพพีคเจ้าของแฮชแท็กไอเด็กหน้ามึนจากละครรักยืนหนึ่งโลกโซเชียล Dare to love ให้รักพิพากษา ประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างเบลล่ารานีแคมเปญสำหรับชื่อกองทัพพีครู้หรือไม่ว่าชื่อนี้มีที่มาจากพระเอกยุค 90 หนุ่มศรรามช่วยตั้งให้ เพราะตอนกองทัพพีคเกิดพ่อปราบยุทธพิชัยและอาหนุ่มสนิทกันถ่ายละครเรื่องเดียวกันชอบไปเตะบอลด้วยกัน ไอเดียชื่อนี้ได้มาจากวันเกิดของกองทัพพีคตรงกับวันกองทัพไทยในอดีต เลยลงตัวที่ชื่อนี้ซึ่งตั้งโดยพระเอกตัวพ่อในอดีตนั่นเองค่ะ กองทัพพีคไปเรียนที่อังกฤษตั้งแต่อายุ 11-12 ขวบ โดยไปอยู่กับญาติ ซึ่งขณะนั้นพ่อปราบกำลังถ่ายละครอยู่กับเอมี่มรกต นักเรียนนอกจากอังกฤษ สาวเอมี่เลยช่วยแนะนำและหาข้อมูลเรื่องการเรียน และสถานที่เรียนให้ โดยลงเอยที่สถาบันซิลเวียยังเธียเตอร์สคูลเป็นโรงเรียนสอนศิลปะการแสดง การร้องการเต้นที่ลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ